สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่องแอดรีนะคะ สูตรหวยคุณยายมาแล้วนะคะ สูตรหวยคุณยายนะคะ เมื่อคืนฝันดีดี คุณยายส่งมาหมู่บ้านตอนค่ำๆ พอตกกลางคืนมาเนาะ แอดฝันว่าไปเก็บเอาเห็ด กวาดเอาเห็ด เห็ดหลายหลายพะนะ มาแกงกิน เห็นคุณยายมายืนเบิ่งพร้อมอิหยังซี้แหม ก็เลยว่า เฮ้ย สูตรคุณยายนี่ต้องมาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ จากที่เคยเข้าหก ห้างวดเนาะ ห้างวด แล้วก็เลยมาหลุดสองงวดนะคะ หลุดแต้มนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดกับคุณยายด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ ใครชอบก็ตามเนาะ ตัวเลขที่คุณยายจะเน้นมานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตาม บ่อ่านตัวเลขเด้อท่านผู้ชมคะ ก็ขึ้นให้แป๊บๆ แล้วก็แคปหน้าจอเอานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ